มขาข่าวนี้กันบ้างดีกว่า
อืม
ฉันบอกเลย
อุ๊ย
ฉันสุดจะทนกับเธอแล้ว
เราเหรอ
เออ
หรือว่าโจร
คุณฉันสุดจะทนกับโจรจริงๆนะคะคุณผู้ชมพี่กุ้ง
เออ ค่ะ
สุธิราชค่ะสุดจะทนเพราะว่าโจรมันใจร้ายคุณผู้ชมค่ะยกเค้าบ้านขโมยขึ้นบ้านคุณผู้ชม
อื ม เออได้ติดตามข่าวอยู่ ค่ะ
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกนะนี่มันครั้งที่สี่แล้วยังจับโจรไม่ได้เลย
เออ ฮะ อ้าว แล้วมันเป็นบ้านที่ไหนเนี่ย
นี่คุณผู้ชมค่ะไปที่บ้านสิงห์บุรีดีกว่าคุณผู้ชมของพี่กุ้ง
ค่ะ
สุธิราชเขาคุณผู้ชมนี่ดูเอาเถิดตามภาพเลยดิฉันเห็นแล้วจะเศร้าแทนเออพี่กุ้งเนี่ยโพสต์สภาพบ้านที่จังหวัดสิงห์บุรีถูกรื้อค้นคุณผู้ชมแถมขโมยของในบ้านไปจนเกือบหมดเลยนะเนี่ยทรัพย์สินแทบเกลี้ยงอันเนี้ยพูดไม่ได้เกินจริงนะ
โอ้โฮพังทลายอะ อืม เดี๋ยวนะ
แล้วต้องทนมาครั้งเนี้ยครั้งที่สี่แล้ว
แอร์ โอ้โฮ ทีวีก็ทุบทิ้งอย่างงี้เลยเหรอ?
คุณ เออพี่กุ้งบอกว่าเนี่ยมันหนักสุดๆแล้วน้องเอ้ย
โอ้โฮพัดลม
คืออะไรที่เอาไปได้นะพี่แจ็คโจรมันเอาไปหมดเลยนะ
ค่ะ เหรอ?
เอาไปทั้งเตียงนอนไม้ตู้เย็นทีวีคอมเพรสเซอร์แอร์เครื่องปั๊มน้ำหัวก๊อกน้ำทองเหลืองสายไฟหลอดไฟโต๊ะเก้าอี้ไม้สักประตูเหล็กดัดมุงลวด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวๆ อีกนิดหนึ่งยกบ้านไปเลยดีกว่าไหม?
เธอจ๋าเมื่อกี้ฉันแทบหายใจไม่ทันคือบอกว่าถ้ายกบ้านไปได้อะมันทำแล้วนะ
เออ มุ้งลวดด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย
เออ
คือมุ้งลวดเนี่ย
คือบ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชมพี่กุ้งเนี่ยปล่อยให้ฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยมาเช่าอยู่สัญญาเนี่ยหนึ่งปีแต่เดือนล่าสุดเนี่ยเขาค้างค่าเช่าเออพี่กุ้งก็เริ่มสงสัยแล้วมาดูหน่อยซิว่าบ้านเป็นยังไงพอมาดูที่บ้านอุ้ยไม่เจอแล้วทั้งคนเช่าเนี่ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วสภาพบ้านเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เห็นแต่ก็ยังไม่ได้ฟันธงนะคะว่าจะเป็นฝรั่งคนนั้นหรือเปล่าที่อาจจะเกิดทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าขโมยของในบ้านไปเออ
เออ ค่ะ เออ อืม เออ นั่นน่ะสิ
พี่กุ้งนะคะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทางวิดีโอคอลค่ะแกบอกอย่างนี้
อืม
บ้านหลังนี้โดนมาหลายรอบแล้วนะแล้วก็จับโจรไม่ได้เลยสักรอบเจอเข้าไปแบบนี้เครียดเหมือนกัน
ค่ะ
ทรัพย์สินที่สูญหายไปรวมๆแล้ว สามแสนกว่าบาท
อืม
วอนคุณตำรวจช่วยทีเออหรือใครมีเบาะแสแจ้งพี่กุ้งด้วยค่ะเดี๋ยวมันไปทำกับบ้านคนอื่นอีกพี่กุ้งพูดประโยคนี้เลยให้มันจบที่บ้านพี่
อืม ค่ะ โอ๊ย
อยากฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยังไงก็ช่วยช่วยติดตามให้ให้หน่อยนะครับเพราะว่ามันมันมันหลายครั้งก็แต่ละครั้งก็ก็คือเงียบหายไปไม่ตามจับใครไม่ได้อะไรเงี้ยรอบนี้ก็คือค่อนข้างหนักเพราะรื้อทุกห้องเลยใครมีเบาะแสอะไรตรงไหนนะครับที่อาจจะเป็นของที่เป็นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่จะไปขายไปเดี๋ยวจะได้แบบติดตามเจอครับเพื่อเพราะว่าเราก็กลัวจะไปเจอคนอื่นบ้านอื่นก็อาจจะต้องโดนแบบนี้เหมือนกันนะครับให้มันจบที่บ้านเรานี่แหละครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่า
โอ้พี่กุ้งจริงๆ
ยิ้มทั้งน้ำตาเหมือนกันจริง ๆ แกเครียดนะ
โจรขึ้นบ้านสี่ครั้งคุณผู้ชมค่ะครั้งล่าสุดนี่หนักสุดแล้วนะฉันว่าเนี่ยโจรมันย่ามใจนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่อย่างที่บอกไปเนี่ย
โอ้
พี่กุ้งแกบอกว่า คือบ้านหลังเนี้ย คือให้ฝรั่งท่านหนึ่งอายุประมาณ ห้าสิบ ปี
ค่ะ
เช่าอยู่แบบเหมาเช่าคุณผู้ชมก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเป็นฝรั่งท่านนั้นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ที่เอะใจก็คือว่าโทรติดต่อฝรั่งเนี่ย
โทรไม่ได้เหรอ
คนที่เช่าไม่ติดไงแล้วปรากฏว่าจะไปดูบ้านที่สิงห์บุรี
อ้าว
ปรากฏ อ้าวสภาพมันเหมือนโดนยกเค้าแล้วอะ
เออ มันเป็นเหมือนบ้านร้างคุณผู้ชมค่ะเสียดายบ้านสงสารบ้านนะคุณผู้ชมวอนคุณตำรวจทีนะคะ
เออ ค่ะ อืม
ช่วยพี่กุ้งด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ คุณผู้ชมเป็น